ที่กู้เงินกองทุนและชำระหนี้ได้ตามกำหนดมีจำนวน 9 กลุ่มด้วยกันครับ
ค่ะจากกลุ่มที่1ค่ะกลุ่มเย็บผ้าบ้านแหลมตะโนดค่ะ
เชิญครับกลุ่มแรกนะครับผม เชิญครับไม่ต้องรีบนะครับถ่ายภาพสวยงามเก็บไว้เป็นความประทับใจความทรงจำที่สวยงามของเราในครั้งนี้ครับ 2. กลุ่มเย็บผ้าแหลมตโนดโปรดักครับ เชิญครับ
กลุ่มที่3ค่ะกลุ่มเย็บผ้าบ้านควนตกค่ะ
กลุ่มที่ 4 กลุ่มเย็บผ้าบ้านปันแต่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพครับที่เรามีกองทุนไว้คอยสนับสนุนจากทางภาครัฐครับ
กลุ่มที่5ค่ะกลุ่มเย็บผ้าบ้านเขาเจียบค่ะ
ครับกลุ่มต่อไปถือว่าเป็นกลุ่มที่มีชื่อเสียงมากเลยนะครับผม กลุ่มที่ 6 ครับกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านสีบาติกครับ ลายผ้าสวยงามครับที่เป็นเอกลักษณ์ของพัทลุงของเราได้นำของดีของขึ้นชื่อ มาวาดลวดลายลงลายผ้านั่นเองครับ
ค่ะ และกลุ่มที่7ค่ะกลุ่มตีมีดบ้านห้วยไทรค่ะ
เชิญครับ หลากหลายกลุ่มวันนี้ก็ได้นำผลิตภัณฑ์มาโชว์ภายในงานของเราด้วยนะฮะ <laughs> กลุ่มที่ 8 กลุ่มมีดพกภาคใต้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับที่ได้ทำอุปกรณ์เอกลักษณ์ของภาคใต้ของเรานั่นก็คือมีดพกนั่นเองครับที่มีลักษณะพิเศษนั่นเองครับ
และกลุ่มที่9กลุ่มนาวาการปักค่ะ
เชิญครับ ครับและเพิ่มเติมบนเวทีครับขอเชิญทั้ง 9 กลุ่มครับได้ถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีกับท่านรัฐมนตรีได้เลยครับเชิญครับ